ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าซิงซิงกำลังท้องอยู่ล่ะ ท้องที่ไหนกันเล่า เป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง แต่จะว่าไปแล้วประจำเดือนของฉันก็ไม่ได้มานานแล้วนะ ปาร์เกอร์กับเหวินเซินต่างก็มีลูกแล้ว ดังนั้นจึงไม่รีบร้อน และดวงตาพวกเขาก็เต็มไปด้วยความทรงจำ แม้ว่ามัวจะยังไม่มีลูก แต่เขาก็มั่นใจอย่างอธิบายไม่ถูกว่าซิงซิงจะให้กำเนิดลูกของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อน ไม่ปกตินะ เดี๋ยวข้าไปเรียกฮาเวยมาดูให้เจ้าดีกว่า ปาร์เกอร์ เจ้าเพิ่งกลับมาเองนะ ช่วงนี้ป๋ายซิงซิงเอาแต่อยู่กับเคอร์ทิสทุกวัน ข้าไม่ค่อยได้ใกล้ชิดนางเลย แม้จะอยู่ใกล้กัน กลิ่นหอมอันน่ารื่นรมของคู่ครอง ก็มักจะถูกกลบด้วยกลิ่นที่แรงและก้าวร้าวของงูอยู่เสมอ เหวินเซินนี่เจ้า พอดมดูดีๆ กลิ่นนี่คือกลิ่นที่งูทิ้งเอาไว้ นี่มันปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ เป็นอะไรไปเหรอ หรือว่าจะท้องแล้วจริงๆ ไม่จริงนะไม่จริงนะ ยังไงก็รอฮาเวยมาก่อนดีกว่านะ ซิงซิงท้องลูกของข้าอย่างนั้นเหรอ ปาร์เกอร์จะบอกว่าซิงซิงท้องอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย จะต้องเป็นเจ้างูนั่นแน่ๆ ซิงซิงข้ามาช้าแล้วเหรอนะ ไม่ผิดแน่ป๋ายซิงซิงท้องจริงๆ หากยังเป็นแบบนี้ต่อไปจะไม่มีวันสิ้นสุดแน่ ในนั้นคือลูกของข้า ในเมื่อท้องแล้วก็แค่คลอดลูกอย่างปลอดภัย ต่อไปก็ใส่ใจเรื่องการคุมกำเนิด ยินดีด้วยนะ ขอแค่ไม่ใช่ลูกของเจ้างูบ้านั้น ก็คุ้มค่าที่จะฉลองแล้ว ทำไมข้าถึง ร้องไห้ล่ะ มัวเจ้าร้องไห้ทำไม ข้าจะไปเก็บเปลือกไม้ เจ้าบอกว่าจะเย็บเสื้อให้ข้านี่ ทำไมถึงได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันแปลกๆนะ